ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้อยู่กับเครื่องตัดหญ้าMAkita นะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง นั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือต้นฉบับหรือเปล่านะครับของเครื่องยนต์ อ่า สี่หนึ่งหนึ่ง ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในท้องตลาดนะครับเพื่อนๆนะครับปัญหาของอ่า Makita นะครับ สี่หนึ่งหนึ่ง เครื่องนี้นะครับปัญหาที่รับงานเข้ามาก็คือสตาร์ทติดได้นะครับแต่ว่าเวลาเร่งแล้วมีอาการวูบ นะครับเพื่อนๆนะครับอันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆเราก็นะครับมาเช็คอ่าสภาพโดยรอบกันก่อนนะครับเพื่อนๆว่าก๊อกน้ำมันเปิดไหมนะครับเพื่อนๆอ่าอันนี้ก็คือตำแหน่งปิดก๊อกน้ำมันนะครับเพื่อนๆอ่าตำแหน่งนี้ก็คือเปิดก๊อกน้ำมันนะครับเพื่อนๆนะครับหลังจากที่เราทำการเปิดก๊อกน้ำมันแล้วนะครับเพื่อนเราก็อ่ามาทำการเช็คน้ำมันใน ก้นคาร์บูเรเตอร์นะครับอ้าว นะครับ น้ำมันมีนิดเดียวเองนะครับในคาร์บูเรเตอร์อ้าวมันเกิดจากอะไรล่ะนะครับก๊อกน้ำมันก็เปิดแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ทำไม น้ำมันมาไม่ถึงคาบูนะครับนี่หรือเหตุผลที่ว่านะครับเครื่องยนต์ติดได้แต่เร่งไม่ขึ้นนะครับอ้าวฝาถังถอดแล้วนะครับเพื่อนนะครับฝาถังถอดแล้วนะครับน้ำมันก็ เอาเท่าที่ดูนะครับน้ำมันก็ยังไม่ลงมานะครับเพื่อนๆน้ำมันก็ยังไม่ลงมานะ เห็นบ่ล่ะพี่น้องน้ำมันบ่ลงมาเลยเด้นั่นนะครับ สรุปแล้วเรื่องฝาถังอุดตันนะครับในเคสนี้เราจะตัดปัญหาเรื่องฝาถังอุดตันออกไปนะครับเพื่อนๆนะครับฝาถังตัดออกไปแล้วนะครับทีนี้นะครับ เราก็ต้องมาทำการถอดชุด คาร์บูเรเตอร์ออกมานะครับเพื่อที่จะทำการตรวจเช็คว่า น้ำมันนะครับจากถังนะครับ นะครับน้ำมันจากถังลงมาถึงคาบูลงมาถึงก๊อกไหมนะครับเพื่อนๆ จากก๊อกนะครับตรงนี้อ่าตรงนี้หน้าคาบูมีน็อตสองตัวนะครับ จากถังนะครับน้ำมันลงมาถึงก๊อกน้ำมันไหมนะครับจากก๊อกน้ำมันน้ำมันลงมาถึงคาบูไหมนะครับเพื่อนๆเราก็ต้องไล่เป็นลำดับเป็นขั้นตอนนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆทำการไล่ตรวจเช็คแบบละเอียดนะครับเพราะว่าอ่าคอมเมนต์ว่าอ่าบ่นให้ผมซะเหลือเกินนะครับ อ่าว่าอ่าไม่มีคลิปเลยมีแต่ทฤษฎีนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นคลิปปฏิบัติแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่า อ่าทำคลิปภาคปฏิบัติให้แล้วนะครับเพื่อนๆจะทำไปนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้หรือเปล่านี้ผมไม่สามารถการันตีให้ได้นะครับเพื่อนๆขึ้นอยู่กับ อ่าแต่ละบุคคลเด้อนะครับเพื่อนๆเอา นะครับหลังจากที่ถอดคาบูออกมาทำไมน้ำมันไหลโจกเลยแบบนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเด้อนี่ตามคลิปคลิปไม่ได้ตัดนะครับเพื่อนๆคลิปไม่ได้ตัดต่อเด้อนะครับแค่ขยับคาบูทำไมน้ำมันไหลลงมาแล้วล่ะทีนี้นะครับเมื่อกี้ทำไมไม่ลงนะครับเพื่อนๆอ้าวมันเกิดอะไรขึ้นเนาะ นะครับ เอานะครับยังไงเราก็ต้องทำการถอดคาบูออกมาทำการล้างนะครับเพื่อนๆนะครับมันมีความผิดปกติแล้วล่ะนะครับเพราะว่าเมื่อกี้นะครับ อ่า เปิดก๊อกแล้วน้ำมันไม่ลงมาพอมาถอดคาบูออกทำไมน้ำมันลงมานะครับเพื่อนๆอันนี้มันน่าสงสัยนะ ทีนี้นะครับเราก็ทำการถอดน็อตก้นคาบูออกมานะครับมีน็อตอยู่สองตัวนะครับเพื่อนมีน็อตอยู่สองตัวนะครับ ก็ทำการถอดออกมานะครับทีนี้ นะครับมีความผิดปกติอยู่ตรงที่สลักลูกลอยนะครับทำไมไม่ยอมหลุดนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับในเมื่อสลักลูกลอยยังไม่ยอมหลุดอย่าเพิ่งไปขยับเขยื้อนเลยนะครับไปดูจุดอื่นกันก่อนนะครับเพื่อนๆอ่ะตรงนี้นะครับจะเป็นตัววาล์วนะครับหรือว่าก๊อก ปิดเปิดน้ำมันนะครับที่เราถอดออกมานะครับจะมีชิ้นส่วนอยู่ สองสาม ชิ้นนะครับข้างในจะเป็นยางนะครับ จะเป็นยางนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ อ่าตรงชุดเปิดปิดนะครับก็จะมีนะครับแหวนล็อกหนึ่งตัวแหวนสปริงหนึ่งตัวนะตรงนี้เป็นก๊อกน้ำมันนะครับอ่าเป็นท่อน้ำมันเข้านะครับเพื่อนๆท่อน้ำมันเข้าตรงนี้นะครับถ้าเราถอดออกมานะครับเพื่อนๆเราก็จะเห็นไส้กรองหนึ่งตัวแล้วก็ ในหลายๆรุ่นนะครับก็จะมีนะครับ อ่าเป็นยางหรือว่าเป็นโอริงหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆในกรณีนะครับ อ่าประเก็นที่เป็นยางขาดทำยังไงจะแก้ไขยังไงนะครับ กรณีที่นะครับอ่าเนี่ยตรงไส้กรองตรงกลางเนี่ยนะครับถ้าเป็นบางรุ่นเขาจะเจาะรูไว้เฉยๆนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นบางรุ่นนะนี่ตรงกรองเนี่ยนะครับตรงนี้มีกรองนะ บางรุ่นไม่มีกรองนะสินะครับรุ่นที่ไม่มีกรองถ้าสมมุติว่า นะครับรุ่นที่ไม่มีกรองถ้าสมมุติว่าประเก็นตรงนี้มันขาดเนี่ยประเก็นแผ่นใหญ่ที่เป็นยางเนี่ยขาด เพื่อนจะทำยังไงนะครับผมมีคำแนะนำให้เพื่อนๆก็คือ ให้ตัดท่อน้ำมันนะครับตัดท่อน้ำมันหรือว่าสายยางน้ำมันเอาไปวางเลยนะครับวางแล้วก็ขันบีบทับเลยนะครับเพื่อนๆนะครับแต่ก็นะครับไม่สามารถใช้งานได้นานสักเท่าไหร่นะครับแต่ถามว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ไหมก็ได้อ่าก็ใช้งานได้หลายเดือนนะครับเพราะว่า อ่าที่ว่าแก้ปัญหานั้นนะครับเพื่อนๆก็คือ ถ้าเราเอาสายยางไปแช่น้ำมันนะครับ อีกไม่นานนะครับไม่บวมก็ แข็งตัวนะครับท่อน้ำมันที่เราไปอ่าเอาไปวางแทนซีลยางที่ขาดนะครับเพื่อนๆอีกไม่นานก็จะ นั่นแหละเกิดปัญหาตามหลังมานะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับในชุดลูกลอยนะครับสุดท้ายก็นะครับเอาครีมมาบีบแล้วก็ดึงออกมาแล้วนะครับสำหรับสลักลูกลอยนะครับที่ ว่ามีปัญหานะครับดังนั้นนะครับ การที่เราออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆเราก็ต้อง ล้างทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆนี่ชุดลูกลอยนะครับเวลาถอดนะครับดูดีๆนะครับอย่าประกอบผิดนะครับถอดยังไงถ้าเป็นไปได้ถ่ายคลิปไปด้วยสำหรับท่านที่ไม่เชี่ยวชาญนะสำหรับท่านที่เชี่ยวชาญท่านที่รู้ท่านที่เคยถอดก็อ่ะไม่เป็นไรนะครับเพื่อนๆถอดออกมาได้เลย นะครับ อ่านะครับตรงนี้นี่แหละนะครับประเก็นตัวใหญ่นะครับประเก็นตรงนี้นะครับค่อนข้างจะขาดบ่อยนะ เปื่อยยุ่ยนะครับ ตามกาลเวลานะครับเพื่อนๆดังนั้นก็เวลาเพื่อนๆทำการถอดออกมาแล้วเปื่อยก็อย่างที่บอกให้ตัด สายยางน้ำมันรองเข้าไปนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่ะนะครับทีนี้ก็นะครับหลังจากที่ทำการล้างเป่าทำความสะอาดแล้วก็เริ่มทำการประกอบนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เข้ามาถึงขั้นตอนการประกอบแล้วนะครับเพื่อนๆอ่า ล้างไปด้วยประกอบไปด้วยมันจะได้สะอาดนะครับเพื่อนๆถ้า อ่าล้างแล้วกองไว้เดี๋ยวโดนฝุ่นเข้านะครับเพื่อนๆมันจะไม่สะอาดนะครับผมชอบที่จะล้างแล้วก็ประกอบเลยนะครับ อ่า นะครับ เดี๋ยวก็ขันน็อตเข้าไปก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไล่ทีละจุดนะอันนี้ผมเป่าแล้วทะลุทุกรูนะครับเพื่อนๆนะครับทะลุทุกรูแล้วนะครับ นี่ประกอบเข้าไปนะครับอันนี้ชุดก๊อกน้ำมันนะครับท่อทางเข้า นะครับ นี่ นะครับขันแน่นแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นการประกอบอ่าในชุดนะครับวาล์วเปิดปิดน้ำมันนะครับหรือว่าตัวก๊อกนี่แหละนะครับในตัวก๊อกนะครับให้เพื่อนๆเอาแหวนอ่าแหวนสปริงใส่เข้าไปก่อนตรงนี้เป็นแหวนสปริงนะสอดเข้าไปก่อนอย่างนี้ นะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับแผ่นล็อกนะครับเพื่อนๆแผ่นล็อกแผ่น กำหนดตำแหน่งเปิดปิดนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับ ใส่ให้ถูกด้านนะครับเพื่อนๆใส่ให้ถูกด้านนะครับนี่นะครับ เวลาเราใส่เข้าไปเราเราจะเปิดจะปิดอยู่นี้เขาจะมีตำแหน่งล็อกอยู่นะครับเพื่อนๆ นะครับใส่ให้ถูกด้านก็แล้วกันนะครับในชุดนี้ นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ หลังจากที่เราใส่ไปแล้วก็นำมาประกบเข้าแบบนี้นะครับแล้วก็ยึดน็อตสองตัวนะครับเพื่อนๆยึดน็อตสองตัวนะ เพราะว่ารูน้ำมันทั้งหมดเราได้ทำการตรวจเช็คไปแล้วนะครับว่า รูน้ำมันนั้นนะครับทะลุปุโปร่งนะครับทุกรูแต่ทำไมน้ำมันไม่ลงไปที่คาร์บูเรเตอร์ นะครับเพื่อนๆก็เลยจำเป็นต้องทำการ ถอดออกมาเช็ครูน้ำมันทุกรูนะครับเพื่อนๆนี่นะครับถอดออกมาเช็คแล้วนะครับรูก็ไม่ตันนะครับ ฝาถังก็ไม่ตันน้ำมันก็ลงมาที่คาบูนะครับ อ่ามาถึงก๊อกนะครับเราก็ทำการเช็คก๊อกแล้วนะครับเพื่อนๆ ก๊อกก็ถือว่าปกตินะครับน้ำมัน นะครับท่อทางเดินน้ำมันเข้ามาก็ปกตินะครับพอมาถึงวาล์วเปิดปิดหรือว่าตัวก๊อกนะครับ อ่าเวลา อ่าเปิดหรือว่าปิดเขาก็ทำงานเป็นปกติแล้วก็รูน้ำมันเข้ามารูน้ำมันออกไปที่กระบูก็ทะลุปุโป่งเป็นปกติทุกรูนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วเกิดจากอะไรล่ะ นะครับถ้ามองในอีกมุมหนึ่งนะครับเพื่อนๆ นะครับ ถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่งนะครับก็นะครับก็จะเป็นปัญหาอยู่ชุดนี้แหละนะครับเพื่อนๆก็น้ำมันไม่ลงมาที่กระบูก็คือชุดนี้นะครับเพื่อนๆก็คือ อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับรู้สึกว่า ไอ้สลักลูกลอยนะครับ สลักลูกลอยนะครับ กับชุดลูกลอยมีปัญหาก็คือมันติดมันขัดมันฝืดนะครับเพื่อนๆ นะครับ อาจจะเนื่องจากเก็บไว้ นะครับ นานหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนานไหมนะครับทำให้น้ำมัน ตกเป็นคราบนะครับ เกาะติดอยู่ตามชิ้นส่วนต่างๆ แล้วก็นะครับไม่ทำให้ อ่า มันสามารถขยับเขยื้อนได้ก็คือมันล็อกตายตัวนั่นแหละนะครับ อ่านะครับ ดังนั้นก็ให้เพื่อนๆทำความสะอาดแล้วก็ทำการประกอบเข้าไปเนี่ยไอ้สลักตัวนี้แหละนะครับ ผมเข้าใจว่าในเคสนี้สลักตัวนี้นะครับ ที่ผมถือเนี่ยสลักลูกลอยที่กำลังจะใส่เนี่ยนะครับเพื่อนๆนะครับ ติดขัดนะครับเพื่อนๆติดขัดลูกลอยไม่สามารถขยับถอยหลังออกมาได้นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าน้ำมันไม่ลงมาหรือว่าซึมลงมาน้อย ซึมลงมาไม่ทันนะครับเพื่อนๆเครื่องยนต์ติดได้ แต่ว่ามันเร่งไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการตรวจเช็คนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เราก็จะเช็คแบบนี้นะครับ ในชุดนมหนูนะครับ เราเป่าแล้วเราเช็คแล้วนมหนูทะลุไม่ขาดนะครับเพื่อนๆเออไม่ตันนะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็เช็คความเรียบร้อยนะครับ อ่าก่อนที่จะปิดฝาประกอบเข้าไปนะครับเพื่อนๆนะครับ ก็นี่เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละนะครับ ยากง่ายแค่ไหนก็ดูเอานะครับ ก็เห็นเพื่อนๆเม้นเข้ามานั่นแหละนะครับ ก็เลยทำ มีโอกาสทำคลิปก็เลยทำลงไปให้อีกนะครับเพื่อนๆก็เห็นเพื่อนๆเม้นเข้ามาบอกว่ามีแต่ทฤษฎีไม่เอาภาคปฏิบัติมาลงเลยนะครับ ก็เอาดูเอานะครับเพื่อนๆเคสนี้ก็ เป็นคลิปภาคปฏิบัติให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ในส่วนของลูกลอยนะครับไอ้ลูกลอยพลาสติกตัวนี้มันมีทิศทางมีด้านใส่นะครับ ดูดีๆนะครับ ด้านที่ใส่เข้าไปข้างในเขาจะมีบ่าอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คว่ำลงก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆนะครับบ่าอาจจะไปหลบท่อนมหนูท่อน้ำมันต่างๆนะครับ เพื่อนๆเราต้องใส่ให้ถูกด้านนะครับ อันนี้ก็ประกบเข้าไปแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าดูก่อนนะครับ เพื่อเป็นการตรวจเช็คว่า ไอ้ลูกลอยของเรานะครับ ดิ้นได้ขยับได้ ไม่ล็อกไม่ติดตายอยู่กับที่นะครับเพื่อนๆอ่าก็ก็ต้องเขย่าเช็คแล้วก็ฟังเสียงเอานะครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเขย่าแล้วไม่มีเสียงดังก็แสดงว่ามีความผิดปกติอยู่ภายในก็ให้รีบถอดออกมาเช็คนะ ก่อนที่จะทำการประกอบเข้าไปอ้าวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาเทสงานกันนะครับ นะครับ ก็ให้เพื่อนๆฟังเสียงก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ นะครับ ลูกค้ามาเทสเองเลยนะครับเพื่อนๆ